จึงขอฝากไปยังนักการเมืองทั้งท้องถิ่นและระดับชาติและข้าราชการที่เข้าไปรับผิดชอบนะครับสิ่งแรกสิ่งที่เป็นหน้าที่ของท่านอย่างเช่นกรมอุตุนิยมวิทยาท่านได้ส่งสัญญาณบอกว่าเตือนแล้วแต่พี่น้องประชาชนไม่ฟังนักการเมืองไม่ฟังไอ้อย่างนี้ท่านเตือนด้วยลักษณะของความเป็นคำเตือนที่จริงจังและระบุเน้นหรือไม่ว่าเรื่องนี้เรื่องที่เป็นอันตรายนะนั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองฝ่ายที่ทำหน้าที่อยู่ในท้องถิ่นและเป็นข้าราชการที่เป็นข้าราชการส่วนภูมิภาคหน้าที่ของท่านท่านต้องติดตามคำเตือนและทุกฤดูกาลที่ภัยพิบัติจะเข้ามาท่านต้องเตรียมความพร้อมอย่างไงหนึ่งตั้งแต่แก้ไขปัญหาไว้ล่วงหน้าสองคาดการณ์ล่วงหน้าสามศึกษาข้อเท็จจริงสามและก็สี่ดำเนินการอย่างไรเช่นในเรื่องของการป้องกันปัญหาน้ำท่วมหรือการอพยพคนการแก้ไขปัญหาให้คนถ้าเกิดปัญหาที่ท่านไม่สามารถแก้ได้ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นได้ท่านจะแก้ไขยังไงหลังจากนั้นบทบาทตัวที่สองก็คือเยียวยาฟื้นฟูและประชุมหาแนวทางแก้ไขปัญหาระยะยาวจึงขอฝากไปยังทุกภาคส่วนไม่ว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติข้าราชการและรวมถึงคนที่ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลครับ